เรื่องหนึ่งเมื่อวานนี้เกิดเหตุการณ์จริงๆเกิดวันก่อน เป็นที่เปิดเผยเมื่อวานก็ได้มอบหมายวิภาดานิ่มทองไปตามดูซิเกิดอะไรขึ้น คือมันเป็นประเด็นระหว่างวินมอเตอร์ไซค์กับการเรียกมอเตอร์ไซค์ผ่านแอป
ค่ะ
มันเคยเกิดขึ้นแล้วมันเกิดขึ้นอีก เป็นเรื่องน่าตระหนกตกใจท่านผู้ชม เหตุการณ์นี้ก็คือวินมอเตอร์ไซค์ไม่พอใจลูกค้า เรียกรถโดยสารผ่านแอป แล้วมารับหน้าคอนโดบังเอิญว่าวินเนี่ยมันอยู่หน้าคอนโด เพราะฉะนั้นพอวินมารับลูกค้า ก่อนจะ6 โมงเช้าเนี่ยนะ ออกไปปุ๊บขี่ตามประกบแล้วสั่งห้ามรับหน้าคอนโดให้ไปรับที่อื่น สุดท้ายเถียงกันไปเถียงกันมา ผู้สุภาพสตรีซึ่งเป็นผู้โดยสารตัดสินใจอ่ะต้องไปรับที่อื่นใช่ไหมฉันก็ลงแล้วก็วิ่งหรือกึ่งวิ่งกึ่งเดิน ให้ไปรับตรงนั้น
ค่ะ
ท่านผู้ชม เรื่องราวเรื่องนี้น่าตระหนกตกใจก็เพราะว่าคลิปที่ว่านี้ ผู้ที่เป็นสุภาพสตรีผู้บริโภคเธอตั้งคำถามว่าผู้บริโภคมีสิทธิ์เลือกใช่ไหม ท่านผู้ชมฮะ เราไปดูคลิปซึ่งเกิดขึ้นในคอนโดแห่งหนึ่ง อยู่ที่สุขุมวิท 97/1 ดูคลิปเริ่มต้นตรงนี้ก่อน
ก็ได้ หนูไปทำงานสายแล้ว หนูจ่ายเงินเต็มด้วย แล้วก็หนูขอ
ของคุณผมคุยกับเขาผมบอกให้ไปรับตรงนู้น
แล้วมันต่างอะไรกันคะกับตรงนี้กับตรงนู้นหนูจ่ายเงินไปแล้วหนูไปทำงานสายแล้วพี่กำลังทำให้หนูทำงานสาย หนูโดนหักเงิน
อันนี้ไม่เกี่ยวกับคุณครับผมคุยกับคนขับ
หนูถ้าหนูโดนหักเงินนี่พี่ชดให้หนูไหมคะพี่จะชดใช้ให้หนูไหมคะที่หนูไปทำงานสาย
ตอนแรกจะคุย ผมไม่เกี่ยวผมคุยกับคนขับ
พี่ชดใช้ให้หนูไหมกับแค่เดินไปตรงนั้นมันต่างกันนิดเดียว แล้วมันต่างยังไงเนี่ยปกติหนูก็นั่งอยู่แล้ววินพี่อ่ะหนูนั่งอยู่แล้วหนูนั่งตลอด
ผมคุยกับคนขับครับผมคุยกับคนขับ
หนูจ่ายเงินเขาไปแล้วค่ะ
ผมไม่ได้ว่าอะไร
แล้วมันต่างอะไรคะกับนิดเดียวกับหนูเดินไปตรงนั้น
มันต่างครับ
ยังไงคะ
มันต่างครับ
มันต่างกันยังไงคะ
มันต่างกันเพราะตรงนี้เป็นที่ตั้งวิน
หนูให้เขาไปรับถึงหน้าห้องค่ะ
แล้วจะคุยเลยผมไม่คุยเห็นไหมเขาจอดกันอยู่อย่างเงี้ยผมอยู่ได้ทั้งวัน
ได้ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ พี่ไปเลยเพราะว่าหนูจ่ายเงินพี่แล้ว รบกวนด้วยนะคะ
ให้รับตรงนู้นก็คือจบ
นี่ท่านผู้ชม
อืม
คือ
พี่จะชดใช้
ต้องลงให้ไปรับตรงโน้น
ค่ะ
เขาเรียกแอปเรียกวินแอปเรียกมอเตอร์ไซค์แอปมารับหน้าคอนโด แล้วมาเจอจอดขวางแบบนี้แล้วบอกรับตรงนี้ไม่ได้ต้องไปรับตรงโน้น
ตรงนี้กับ
ท่านผู้ชม ตอนแรกดูเหมือนจะดื้อดึงลักษณะเอ๊ะฉันก็จ่ายตังค์นะทำไมต้องบังคับแบบนี้ ขับตามประกบ ท่านผู้ชมฮะ เหตุการณ์นี้เราจะได้เห็นอย่างที่บอก คือถ้าไปรับจุดอื่นจุดที่กำหนดเอาไว้นอกจากที่หน้าวินซึ่งมันอยู่หน้าคอนโดเนี่ยมันห่างไปสัก200 เมตร ท่านผู้ชมฮะ ปรากฏว่าการถกเถียงกันที่ว่านี้หญิงสาวคนนี้ต้องลงจากมอเตอร์ไซค์ที่เรียกผ่านแอปเองจ่ายเงินแล้วเนี่ย กึ่งเดินกึ่งวิ่งไปรอที่จุดที่วินมอเตอร์ไซค์กำหนดคือมันต้องไปตรงนั้น นี่ วินมอเตอร์ไซค์เบอร์ 6คันนี้ขับตามประกบ พอไปถึงจุดที่มอเตอร์ไซค์อนุญาตให้ผู้โดยสารมาขึ้นรถที่เรียกแอปได้ก็รีบขึ้นแล้วก็ออกไป แล้วเธอก็มาโพสต์เล่าเหตุการณ์อีกครั้งหนึ่งคอนโดอยู่ที่ 97/1 สุขุมวิท ปกติใช้วินมอเตอร์ไซค์หน้าปากซอย แต่วันเกิดเหตุต้องไปทำงานแต่เช้ากลัวไม่ทัน ก็เรียกแอป มารับหน้าคอนโด แต่ปรากฏว่ามาเจอวินเจ้าถิ่นจอดขวางแล้วไล่แกร็บไปรับผู้โดยสารที่อื่นอ้างว่าตรงนี้เป็นถิ่นของเขา พอไม่ยอมลง บอกให้ขับต่อไปวินเจ้าถิ่นยังขับตามมาดักหน้าดักหลังคือมันก่อนจะเกิดจุดนี้ด้วย เธอตัดสินใจลงจากแกร็บแล้วเดินไปปากซอย แล้ววินมอเตอร์ไซค์คันนี้เนี่ยยังตามถ่ายแกร็บจนถึงหน้าปากซอย เธอยังบอกว่าเธอจะแจ้งความพูดขึ้นมา วินรายนี้บอก ผมไม่ได้ฉุดกระชากแขนคุณลงมาคุณลงมาเอง
หนูอยู่บนรถพี่ไม่ให้หนูไปหนูแจ้งข้อหากักขังหน่วงเหนี่ยวพี่ได้ พี่อย่ามาบอกว่าเออเนี่ยหนูไปไม่ได้เนี่ยเอาแล้วตรงนี้แล้วพอหรือยังจะให้หนูไปถึงไหนพอหรือยัง เนี่ยกูไปทำงานสายพี่มากักขังหน่วงเหนี่ยวหนู
ผมกับครั้งนี้อะไรคุณผมคุยกับคนขับ
หนูอยู่บนรถพี่ไม่ให้หนูไป
อ้าวผมไม่ได้จุดกระชากคุณ
การที่ไม่ให้หนูไปมันคือการกักขังหน่วงเหนี่ยวค่ะ ขออภัยด้วยนะคะวินป้ายทะเบียนนี้นะคะหนูนั่งวินพี่ตลอดแค่ว่าวันนี้หนูไปทำงานสายพี่ไม่ให้หนูไป
นี่ อันนี้เป็นเหตุการณ์ก็คือการขับดักหน้าดักหลัง ขณะที่ผู้โดยสารท่านนี้ก็พยายามจะบอกเอ๊ะมาทำอย่างนี้ได้ยังไง นี่ เคยเห็นเป็นข่าวดังกลุ่มวันเดียวกันทำพฤติกรรมแบบนี้ คนโพสต์สุภาพสตรีท่านนี้บอก หวาดกลัวนะเนี่ยรู้สึกไม่ปลอดภัยเพราะเป็นซอยหน้าบ้านแทบจะไม่อยากเดินผ่านแล้วเนี่ย แล้วก็ยังพบว่าวินมอเตอร์ไซค์ตรงนี้เคยออกข่าวดังมาแล้วปัจจุบันยังไม่มีใครจัดการได้ วิภาดาก็เลยไปค้นเมื่อปีที่แล้วปี 65 มีเหตุการณ์ลักษณะเดียวกัน วินคนเดิมเสื้อเบอร์ 6เสื้อตัวเดิม ในคลิปเมื่อปี 65 เป็นการโต้เถียงระหว่างวินเบอร์ 6 กับคนขี่แกร็บโดยวินอ้างว่าห้ามรับผู้โดยสารแกร็บพยายามจะชี้แจงว่าต้องไปส่งผู้โดยสารแต่วินเริ่มโมโหแล้วก็ดูเดือดเมื่อเรื่องของคุณก็บอกนี่ไงว่ารับไม่ได้อันนี้คลิปปี 65
ก็เนี่ยผมทราบแล้วเนี่ย ก็ทราบแล้วก็จบไงก็รับไม่ได้ไง ก็นั่นแหละก็ผมทราบแล้ว มันก็เรื่องของคุณน่ะแต่รับไม่ได้อ่ะ ก็ผมบอกมีจุดให้รับคุณจะเอาไงอ่ะ งั้นเดี๋ยวผมก็เอาเขาไปส่งที่เดิมแล้วผมไปรับเขาตรงนู้นเหรอ คือผมบอกรับไม่ได้คุณเข้าใจไหม ก็ผมไม่ทราบ
ก็วันนี้รับมาแล้วไงคะ
ก็ผมก็บอกคุณนี่ไงเล่า ก็เนี่ยผมทราบแล้วเนี่ย ก็ทราบแล้วก็จบไงก็รับไม่ได้ไง ก็นั่นแหละก็ผมทราบแล้ว แล้วให้ผมทำไงต่อให้ผมเอาเขาไปปล่อยครับ ให้ผมเอาเขาไปคืนที่เดิม
นี่แหละฮะอันนี้กุมภาปี 65ขณะนี้พฤษภาปี 66ท่านผู้ชม คนเดียว ที่เดียว หมายถึงที่เดียวกันคนเดียวกัน ปัญหาเดียวกัน ข่าวสดเขาได้คุยกับคุณเมย์เจ้าของโพสต์นี้ ไล่เหตุการณ์ว่าจริงๆเกิดขึ้นเนี่ย26 พฤษภานี่เอง ตี 5:30ต้องรีบไปทำงานให้ทัน6 โมงเช้าก็เรียกแกร็บให้มารับหน้าคอนโดไปลงปากซอย คือความรู้สึกก็คือว่า1ต้องรีบ2ก็คือวินมอเตอร์ไซค์ราคาอาจจะสูงกว่าไหม พอมาถึงหน้าที่พักขึ้นรถ ขับออกไปไม่ไกล วินเจ้าถิ่นก็ขี่แซงมาจอดขวางหน้าเคราะห์ดีที่แกร็บเนี่ยเบรกทัน วิทจะเกิดอุบัติเหตุ คุณเมย์บอกกับนักข่าวของเราเนี่ยเวลาต่อมานะครับว่ามีมอเตอร์ไซค์บอกให้ลงจากรถ ก็ยกมือไหว้แล้วบอกวันนี้ขอไปทำงานก่อนเพราะกลัวจะสาย เดี๋ยววันหลังถ้าเข้ากะบ่ายหรือเย็นออกไปใช้วินบริการใช้บริการพี่นะเหมือนเดิมเลย แต่วินไม่ยอมบอกต้องลงจากรถไม่ได้นี่เขตของเขาพื้นที่ของเขาจะมาขึ้นตรงนี้ไม่ได้ ก็สงสัยว่านี่คอนโดของฉันหมายถึงคอนโดที่ฉันอาศัย ทำไมถึงจะขึ้นไม่ได้รับหน้าคอนโดเงินก็เงินของฉัน ทำไมต้องใช้วินอย่างเดียวทุกคนมีสิทธิ์เลือกไหม จากนั้นเธอบอกให้แกร็บขับต่อออกไปไม่ไกลวินคันนี้ตามมาอีกจับรถเอาไว้บอกไม่ได้ยังไงต้องลงจากรถแล้วเดินไปเองที่ปากซอย ก็งงว่าทำไมต้องเดินมันไกลนะไม่อยากเสียเวลาเดี๋ยวทำงานไม่ทันแต่สุดท้ายเหมือนคลิปแรก ต้องลงจากรถแล้วไปขึ้นกันหน้าปากซอย มารู้ทีหลังว่าเคยมีพฤติกรรมอย่างที่บอกไป ก่อนหน้าเธอบอกเคยโดนมาแล้วครั้งหนึ่งตอนย้ายมาใหม่ๆนะวินกลุ่มเดียวกันแต่ไม่ใช่คนนี้ นี่ฮะท่านผู้ชมฮะตอนนี้รู้สึกไม่ปลอดภัย ถึงวันนี้ไม่เกิดเรื่องพรุ่งนี้อาจจะเกิดก็ได้ อาจจะต้องย้ายคอนโดแล้วเนี่ยท่านผู้ชมฮะ คิดจะย้ายคอนโดแล้วเพราะวินอยู่หน้าคอนโดเลย นี่เราเดินออกมาก็มีความกังวลถูกไหมใช่ถูกต้องผมเป็นผมก็กังวลนี่ฮะ ขนาดเช้าวันรุ่งขึ้นคือเมื่อวาน ออกมาทำงานวินคนนี้มายืนถ่ายคลิปวิดีโอตอนเอาไว้ เคราะห์ดีที่เขาไม่ทำอะไร เอ้า การไปถ่ายคลิปคนที่เดินออกมานี่ถือเป็นการคุกคามหรือไม่ประการใดเธอตั้งคำถามแบบนั้น
อ่ะนี่มันตรงนี้บ้านหนูมันคอนโดหนูทำไมถึงหนูจะขึ้น ได้เงินของหนูได้ทำไมหนูจะต้องขึ้นทำไมต้องใช้บริการเขาอย่างเดียว หนูมีสิทธิ์ในการเลือกอยู่แล้วนี่เขาบอกไม่ได้นี่บอกโอเคพี่ขับบอกให้คนขับรถขับเบี่ยงออกไป พอขับไปได้แบบนิดเดียวเขาก็กลับหัวรถมาแล้วก็ขับมาตามมาอีกก็จับรถเอาไว้บอกไม่ได้ยังไงก็ต้องลงเดินก็งงๆก็โอเคลงเดินไปขึ้นหน้าเซเว่นก็ได้ซึ่งมันอยู่ตรงข้ามคอนโดเลยหน้าเซเว่น ก็เดินไปขึ้นหน้าเซเว่นพอไปถึงหน้าเซเว่นอีกคันนึงบอกว่าไม่ได้ขึ้นตรงนี้ไม่ได้ต้องไปอีกให้ไกลอีกงงว่าสรุปว่ามันยังไงกันบ้านหลายคนบอกว่าเนี่ยเจอแบบเดียวกัน กลุ่มนี้เลยเขาก็ทำแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นการบีบแตรไล่หรือว่าให้ลงเดินไปตรงอื่นอะไรเงี้ยค่ะหรือไม่ก็แบบว่าให้ไปเลยให้แบบให้เรียกใช้วินเขาก่อนจ่ายเงินเขาก่อน เพื่อจะไปแบบท้ายซอยแล้วก็ไปขึ้นแกร็บที่เราจ่ายเงินอยู่ก็คือต้องจ่ายเขาก่อนถึงจะไปได้ค่ะซึ่ง ก็ไม่รู้ว่าใครจะแก้ปัญหาได้บ้างเพราะว่า ดูจากภาพการแล้วจากปีที่แล้วเคยเกิดเหตุการณ์แบบเดียวกันก็ไม่ได้ดีขึ้นเลย
เมรีบอกนะ พอขึ้นรถออกมาได้หลังจากที่กึ่งเดินกึ่งวิ่งออกไปขึ้นที่ปากซอย ร้องไห้มือสั่นเลย แล้วไปทำงานไม่ทันด้วยถูกตำหนิอีกนี่ขนาดเผื่อเวลา การเรียกใช้บริการเธอบอกคงจะฝากไปถึงใครล่ะ นี่มันเป็นสิทธิ์ของเราไม่ใช่เหรอ เศรษฐกิจแบบนี้หนึ่งราคาเรียกแอปมันแน่นอนสองมันเป็นเรื่องความปลอดภัยเพราะแอปเราเรียกใครเรารู้ แล้วมันมีการแจ้ง location ชัดเจน ทำไมถึงต้องมาเจอกับสภาพแบบนี้ แล้วเคยเกิดแล้วมันก็มาเกิดอีกเนี่ย ท่านผู้ชม เราต้องให้ความเป็นธรรม วิภาดาได้รับมอบหมายให้ลงไปในพื้นที่วินเกิดเหตุซึ่งอยู่ตรงข้ามคอนโดที่ผมเรียกว่าหน้าคอนโดคือตรงข้ามกันเนี่ยอยู่อย่างนี้เลย แล้วไปเจอกับคุณนิสิตอายุ 49 วินเบอร์ 6 นี่แหละ พอเจอวิภาดาก็ถามพี่เบอร์ 6 เขาลือกันว่าพี่เป็นนักเลงคุมแถวนี้นะเป็นตัวตึง นิสิตบอกไม่จริงไม่ใช่นักเลงไอ้เรื่องตึงเนี่ยตึงแค่หู เหตุการณ์ในคลิปคนนิสิตวินเบอร์ 6 บอกเกิดเมื่อวันก่อน ผมก็มีคลิปในฝั่งของผมเหมือนกัน ผมไม่ได้เป็นนักเลงหรือไปหาเรื่องหรือไปกลาง ผมรักษาสิทธิ์ของวินมอเตอร์ไซค์
เขาแบบมาใส่อารมณ์อะว่าทำไมอะ รีบอะกูรีบอะ กูจะขึ้นตรงเนี้ยขึ้นตรงนี้กับตรงนู้นมันต่างกันตรงไหนเนี่ยผมบอกว่าผมไม่พวกผมอะไม่ทะเลาะกับผู้โดยสารไม่ทะเลาะกับแอป คือคนเรามันคุยกันได้เรามีจุดให้ขึ้นเราก็ไปขึ้นแค่นั้นเอง
หนูจะไปทำงาน
ถ้าคุณอยากจะใช้บริการคุณก็เอาราคาแอป
พี่วินเบอร์ 6 ก่อนอันนี้เขาบอกเขามีคลิปของเขาผมไม่ได้ทำอะไร
ค่ะ
ผมไม่ได้ทำอะไรอันนี้เขาบอกผมก็มีคลิปของผมมาดูคลิปก่อน
ต้องไปรับตรงนู้นนะครับ
ทำงานสายแล้วพี่หนูจะไปทำงานสายแล้ว
ผมคุยกับคนขับครับมันรับไม่ได้ผมต้องขอให้รับตรงนู้นครับไม่งั้นผมส่งขนส่งนะผมให้รับแต่ผมให้ไปรับตรงนู้นไงครับผมส่งปรับคุณโดน 2,000 นะ แสดงว่าอยากปะทะใช่ไหมครับ
หนูไปทำงานสายแล้วหนูจ่ายเงินเต็มด้วยแล้วก็หนูขอ
อันนั้นเรื่องของคุณผมคุยกับเขาผมบอกที่จะไปรับตรงนู้น
แล้วมันต่างอะไรกันคะกับตรงนี้กับตรงนู้นหนูจ่ายเงินไปแล้วหนูไปทำงานสายแล้วพี่กำลังทำให้หนูทำงานสายหนูโดนหักเงิน
อันนี้ไม่เกี่ยวกับคุณครับผมคุยกับคนขับแล้วแต่คุณเลยครับ
หนูถ้าหนูโดนหักเงินนี่พี่ชดให้หนูไหมคะพี่จะชดใช้ให้หนูไหม
อันนั้นแล้วแต่คุณเลยครับ งั้นส่งขนส่งให้เขาขับคนขับไป
แล้วทำไมมันผิดกฎหมายยังไงเหรอคะ
เขาป้ายขาวครับไม่จดไม่ถูกต้องเขาขนส่งยังไม่จดทะเบียนให้เขาเลยด้วย
จริงเหรอ
คุณไปดูก่อนนะ
แอปมันใช้ได้ไง
แอปใช้ได้แต่เขาไม่เสียภาษีอ่ะคุณไปดูกฎหมายก่อน
หนูไม่รู้ไงแอปมันใช้ได้หนูก็ใช้หนูเป็น
เอาละเหอะ เอาเหอะคุณบันทึกไปเหอะครับทะเบียนตามนี้นะครับแอปป้ายขาวนะครับ
ผู้ใช้บริการ
เกิดสน.พระโขนงนะครับ
นี่ เขาคนนิสิตวินเบอร์ 6 บอกผมไม่ได้พูดกับคุณผู้โดยสารผมพูดกับเขา
ค่ะ
เขาป้ายขาว นี่ส่งขนส่งเลยนะ เดี๋ยวปรับเลย คนนิสิตก็มีเหตุผลแบบนิสิตวินเบอร์ 6 แล้วก็ยอมรับว่าปัญหาการรับลูกค้าในคอนโดเกิดประจำเพราะลูกค้าใช้บริการเรียกรถผ่านแอปมันกระทบกับวินมอเตอร์ไซค์ที่เรามีใบอนุญาตถูกต้องหาทางออกกับคอนโดว่าถ้าเรียกลูกค้าจะเรียกใช้รถผ่านแอปให้ไปรอจุดอื่นไม่ใช่หน้าวิน ให้ไปรอจุดอื่น ปัญหาก็คือวินมันอยู่หน้าคอนโด แต่ให้ไปรอจุดอื่น แล้วทำป้ายแจ้งไว้แล้วทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษภาษาจีนมีเก้าอี้ให้รอด้วย ถ้าลูกค้าอยากจะไปในราคาแอปวินก็ให้บริการพร้อมเลยเอาราคาแอปวินก็ให้ ก็ไปส่งลูกค้าตามราคาแอปไม่มีปัญหา ขอความเข้าใจวินมอเตอร์ไซค์เราทำถูกต้องตามกฎหมายทุกคนก็วิ่งรถตามบริความสะดวกแต่เหตุการณ์นี้ลูกค้าไม่ให้เกียรติกัน มาเรียกรถผ่านแอปแล้วไม่ไปรอตรงจุดคือปากซอย200 เมตร ผมขับรถไปถามและให้ไปรอตรงจุดแค่นั้น ไม่ได้ไปหาเรื่องหรือนักเลงใส่อยากให้เข้าใจตรงกันนะเข้าใจตรงกันไหม อดีตเคยเกิดเหตุลักษณะนี้ คนนิสิตวินเบอร์ 6บอกใช่เพราะปัญหามันไม่จบไง วินเราทำถูกต้องตามกฎหมายแต่แอปเนี่ยทำถูกต้องหรือเปล่า สังคมขอให้มองสองมุมนะ ลูกค้าอยากเรียกผ่านแอปเรียกเลยแต่ไปขึ้นให้ตรงจุดที่รอไม่มีใครว่า วิภาดาถามนี่เป็นการจำกัดสิทธิ์คนอื่นหรือเปล่าพี่ เขาจะใช้บริการอะไรก็ได้มั้ง นิสิตวินเบอร์ 6บอกไม่ใช่จำกัดสิทธิ์นี่คือการจัดระเบียบ ผมไม่ได้ทำอะไรผิดผมไม่ได้ด่าผู้โดยสารนะ
เขาแบบมาใส่อารมณ์อะว่าทำไมอะ รีบอะกูรีบอะ กูจะขึ้นตรงเนี้ยขึ้นตรงนี้กับตรงนู้นมันต่างกันตรงไหนเนี่ยผมบอกว่าผมไม่พวกผมอะไม่ทะเลาะกับผู้โดยสารไม่ทะเลาะกับแอป คือคนเรามันคุยกันได้เรามีจุดให้ขึ้นเราก็ไปขึ้นแค่นั้นเอง
อืม
ถ้าคุณอยากจะใช้บริการคุณก็เอาราคาแอปมาโชว์เรา อยากจะไปราคาเนี้ย โชว์เราเลยเราวิ่งให้ แต่ถ้าทางเราไม่ไปคุณนั่งรอเรามีโต๊ะให้นั่งเนี่ยที่กลางร่มสีอยู่เนี่ยผมคุยกับทางคนขับมอเตอร์ไซค์
อืม อืม
ผมบอกน้องคนเรามันให้เกียรติกันนิดนึงพี่ไม่ได้ห้ามในคลิปมีหมดหรอกครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูก็ได้คนเรามันต้องให้เกียรติกันนะพี่สังคมมันก็ต้องมีกฎระเบียบถูกไหมโอ้ยพี่ผมจะไปคุมอะไร
พูดง่าย
พวกผมอ่ะเช็คประวัติกันทุกคนนะพี่
ๆอ่า
ฝ่ายจะได้ป้ายเหลืองอ่ะ
เอาเป็นนักเลงจริงไหม
ไม่จริงครับ
ตัวตึงจริงไหมตึงสุดแล้วแถวเนี้ย ตึงมากเลย
โดนด่าหูตึงแต่เขาดูโซเชียลเขาก็มองว่าพวกวินนักเลงคุมแถวนี้ผมบอกโอ้ผมคุมผมไม่ต้องมาขี่วินหรอก เนี่ยได้ที่15 บาทเนี่ยมานั่งรอกันเนี่ยกว่าจะได้ออกวินอ่ะพี่ดูได้นั่งเงินเกลือเลยเนี่ย
ถ้าผมเป็นนักเลงผมไม่มาขี่วินหรอกนั่นที่บอกให้ไปแล้วขึ้นได้นี่กลางร่มมีเก้าอี้ให้นั่งด้วยนะข้างนอกเนี่ยให้เกียรติเขาสักนิดนึง ก็ปรากฏว่าระหว่างนักข่าววิภาดาลงพื้นที่ ลูกบ้านในคอนโดเห็นทีมข่าวส่งสัญญาณถึงวิภาดาพี่ๆหนูอยากคุยด้วย วินมอเตอร์ไซค์ตรงนั้นหันไปมองเลยนะ วิภาดาก็บอกไปรอในคอนโดเถอะ จากนั้นก็ไปสอบถามต้องหันหลังสักนิดนึง บอก นี่ ที่วินให้ข่าวไปไม่ตรงหรอกจริงๆคอนโดออกประกาศหากลูกบ้านเรียกรถโดยสารผ่านแอปให้มารับที่หน้าตึกคอนโดได้เลย เพื่อจะจบปัญหากับวินคือไม่ต้องรับหน้าคอนโดให้มารับหน้าตึกเลย
ค่ะ
ลูกบ้านคนนี้บอกกับวิภาดาว่าเจอกับตัวเรียกรถมอเตอร์ไซค์ผ่านแอปมารับหน้าตึกคอนโดรับหน้าตึก แต่พอออกจากคอนโดไปเจอวินมอเตอร์ไซค์ดักห้ามไม่ให้ไปลักษณะเดียวกันกับน้องเมย์เลย ไม่ได้ขับรถขวาง นี่ไล่ให้รถที่เรียกผ่านแอปออกไปรับที่จุดอื่น ไม่เข้าใจว่ามีสิทธิ์อะไรมาห้ามมาจำกัดสิทธิ์ได้ยังไง นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะ
พี่นิติเขาเคยแจ้งในกรุ๊ปแล้วก็ในแอปพลิเคชันของคอนโดอะค่ะ หนูว่าจริงๆอันนั้นมันเป็นกลางมากแล้วเพราะว่าถ้าคุณจะนั่งกับพี่วินคุณก็มานั่งข้างหน้านี้แต่ถ้าคุณจะเรียก Grab รับข้างในมันอยู่ตรงกลางแล้วลูกบ้านทำตาม ที่กำหนดกันมาตลอดข้อกำหนดอะไรลูกบ้านทำตามหมดแต่คนที่ไม่ทำตาม พี่วินมอเตอร์ไซค์ค่ะ สุดท้ายแล้วเรารับข้างหน้าก็ไปดัก ขี่รถขนานกันไปเลยค่ะพี่ไปแทรกข้างหน้าอย่างเงี้ยขอถ่ายรูปทะเบียนค่ะถ่ายรูปอะไรเงี้ยคันหนูเจอค่ะแล้วก็บังคับให้เราลงซึ่งเรารู้สึกว่านั่นคือสิทธิ์ที่เราเลือกหรือเปล่าฉะนั้นแล้วมันไม่ควรจะเป็นแบบนี้หรือเปล่า คือเท่าที่เห็นคลิปแล้วนะคะคือน้องต้องการจะไปทำงานน้องเขาเลยเรียกใช้บริการ Grab ซึ่งนั่นเป็นสิทธิ์ของเขา และเขาก็ไม่ได้ไปเรียกหน้าข้างหน้าพี่วินด้วยนั่นคือสิทธิ์ของน้องเขาที่เขาจะเลือกใช้บริการไปทำงานพี่วินเบอร์6มีสิทธิ์อะไรที่จะไปทำแบบนั้น
นั่น ขณะที่เมื่อคืนนี้ ว่าที่สสพระโขนงบางนาพรรคก้าวไกลปิยรัตน์จงเทพโพสต์เฟซบุ๊กบอกมีปัญหาบ่อยจุดนี้ พอเจ้าหน้าที่เข้าไปดำเนินการเงียบสักพักก็กลับมาเป็นประเด็นนี่สดๆร้อนๆดูเบื้องต้นเป็นปัญหากระทบสิทธิเสรีภาพประชาชน เรื่องนี้เรื่องใหญ่เพราะเหมือนใช้ระบบปกครองมาเฟียในวันที่บ้านเมืองมีกฎหมายแบบนี้รับไม่ได้ต้องหาทางแก้ไขแบบจริงจังและถาวร ไม่ใช่ปล่อยให้ประชาชนมาปะทะกันเอง คุณโตโต้ปิยรัตน์ว่าที่สสก้าวไกลเขตนี้บอก ข้อโต้แย้งของกลุ่มวินที่อ้างว่าแกร็บไบค์เป็นวินเถื่อนไม่ถูกต้อง ปัจจุบันมีระเบียบขนส่งออกมารองรับเพียงแต่มาล่าช้าจำกัดจำเรื่องการจำกัดจำนวน อาจจะยังมีปัญหาอยู่แต่ มันก็ไม่ใช่เป็นเหตุที่ใครจะมาอ้างตัวเหนือกฎหมายใช้อำนาจจัดการกันเองทั้งที่ไม่มีหน้าที่ ในเวลาต่อมา คุณปิยรัตน์หรือโตโต้ก็ลักษณะเหมือนเข้าไปดูแล้วใช่ไหมว่าได้รับทราบปัญหาแล้วเมื่อค่ำที่ผ่านมา เข้าไปในพื้นที่ซอยสุขุมวิท 97/1 คอนโดเกิดเหตุ พบกับคุณเอ็มนามสมมติเจ้าของคลิปสอบถามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยละเอียดแล้วไปคุยกับหัวหน้าวินมอเตอร์ไซค์หน้าคอนโดแล้ว
เพื่อสอบถามถึงที่มาของการกระทำเชิงคุกคาม เบื้องต้นผมและสก.ทำการขอความร่วมมือให้ทางสมาชิกวินมอเตอร์ไซค์จุดนี้ ลดพฤติกรรมการเข้าข่ายคุกคาม หรือว่าริดรอนสิทธิของประชาชน ที่จะเลือกใช้บริการขนส่ง และจะมีการจัดประชุมกับทางกรมการขนส่งเร็วๆนี้เพื่อจะหาทางออก แล้วก็แจ้งให้คู่กรณีทั้งสองฝ่ายทราบว่าสก.มีการแจ้งว่าหลังจากนี้จะมีการทำหนังสือถึงกรมขนส่งทางบก เพื่อให้มีการประชุมหาทางแก้ไขปัญหาอย่างเด็ดขาด เป็นการสร้างพื้นที่ที่ปลอดภัยให้กับผู้ให้บริการและผู้ใช้บริการค่ะ
นี่ท่านผู้ชม เรื่องนี้บางคนเป็นเรื่องเล็กแต่ถ้าเราอยู่ตอนนั้นถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะ
ค่ะ
ใช่ไหมหมวย
ต้องเดินทางทุกวัน